ไปดูในพื้นที่ของจังหวัดเชียงรายกันบ้างครับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดเชียงรายได้บูรณาการร่วมกับฝ่ายปกครองศุลกากรแม่สายตรวจเยี่ยมมอบสิ่งของให้เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานคัดกรองประจำด่านศุลกากรอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับ พันเอกภัคพงษ์เงสันเทียหัวหน้ากลุ่มนโยบายแผนและการข่าวกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดเชียงรายและพันเอกสุทัศน์ถ้ำสุทะ หัวหน้ากลุ่มงานกิจการมวลชนและสารนิเทศกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดเชียงรายประสานงานบูรณาการร่วมกับฝ่ายปกครองจังหวัดด่านศุลกากรแม่สายหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่สามกองกำลังผาเมืองได้ร่วมกันตรวจเยี่ยมพร้อมมอบสิ่งของให้กับเจ้าหน้าที่ด่านตรวจเฉพาะกิจเพื่อบูรณาการการเฝ้าระวังและประสานงานการปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมบริเวณด่านศุลกากรบ้านสันผักฮีอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
จากนั้นค่ะหัวหน้ากลุ่มงานนโยบายแผนและการข่าวกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดเชียงรายและคณะเดินทางลงพื้นที่ด่านตรวจบ้านเวียงหอมอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายตรวจเยี่ยมการปฏิบัติหน้าที่พร้อมกับมอบสิ่งของให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารอปพรอาสาสมัครสาธารณสุขชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและผู้นำชุมชนในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า แบบบูรณาการร่วมกันทั้งสามฝ่ายค่ะ
ครับ